กระต่ายกับเต่าดอกแดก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 
สวัสดีวันที่2จ้า วันนี้นะจ๊ะ อุ้ย <laughs> ลื่น วันนี้หิมะก็ยังอยู่ ตอนนี้อยู่ที่วัด เป็นวัดที่แบบถือว่าร่มรื่นแล้วก็เก่าแก่ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็นแบบวัดพระนครศรีอยุธยาอะไรอย่างเงี้ย เป็นวัดแบบสมัยสงครามโลกอะไรเงี้ย
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่วัดอะไรนะคะ
อะไรสักอย่าง
<laughs> ขี้เดาแท้เอา
ต้องไปถามคุณฮิโรชิ
เออนะคะ
แต่บรรยากาศดีมาก
เอ๊ะทำไมข้างกล้องจะเป็นอย่างงี้วะ
อะไรพี่ อ๋อแสงมันสะท้อน
จริงเหรอ โคตรเจ๋ง อยู่ดีมากตอนนี้บอกเลย คือแบบหนาวมาก
ไปไกลยังพี่ ไปถึงให้เห็นอันนี้เยอะๆก่อนแล้วค่อยเห็นพี่
เราจะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะ
กระต่ายกับเต่าดอกแดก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 กระต่ายกับเต่าดอกแดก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 
ไม่มีใครสนใจเลย
สนใจค่ะยังรักเธออยู่
ยังรักอยู่
ยังรักอยู่นะคะ
นี่อยู่ข้างๆพี่อ้อเลยนะคะ อยู่ข้างน้องแคนเลย
อยู่ในใจเสมอ
ก็ยังไม่หายคิดถึงกันอยู่
มีใครจะฟังเพลงจากพี่จอร์ดไหมคะ ขอไมค์พี่จอร์ดหน่อยค่ะ
นะคะทุกคนกำลังหาเงินนะคะเพื่อเราจะไปเอาเลทกันต่อ
เราจะไปช้อปปิ้ง เราจะหาจากไหนดีคะ อ๋อกระเป๋าเราอยู่ข้างหน้า
เมื่อกี้ว่าจะลงไปเอาตรงน้ำตรงลำธารเหรียญเต็มเลย ถ้าลงไปน่าจะได้หลายคู่
ต่อยอดต่อยอดตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป outlet เลยนะครับพี่อ้อ มันชื่ออะไรนะคะ
เอาเลท
ไม่ โกอะไรนะ
โคเตมบะ
ฮะ
โคเตมบะ
ออกเสียงใหม่
โคเตมบะ outlet
คือตอนนี้หันมาทางนี้คือตอนนี้นะคะเราจะไป outlet กัน แต่ใครจะ เป็นสปอนเซอร์ให้ก็รีบโอนมาเลยนะคะ เรามีเบอร์โทรอะไรนะ
เลขที่บัญชี
เข้าที่ข้างล่างนะคะรบกวนนะคะขอบคุณค่ะ
อันนี้คือออนวอน
ขอทานค่ะ
บริจาค
พอเขา on air ปั๊บก็ไม่ได้อยู่นี่แล้วนะ
เราอยากไปถ่ายกับรูปกับป๊อกกี้จังเลยวันนี้จะได้ไปไหม
ป๊อกกี้
เอาที่ผู้ชายยืนถือกลางแขนน่ะดี นี่เด็กนี่มันเด็กอะไรนะ นี่มันเด็กสกอยญี่ปุ่นนี่หว่า
อันนี้หนุ่มญี่ปุ่นนะครับ
เด็กแว้นญี่ปุ่นเหรอครับ
ญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
นี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ
อย่าทำนะครับ
ห้ามทำไม่ดี ดูดบุหรี่ไม่ดีดูดอย่างอื่นดีกว่านะครับ ก่อนจะเตรียมตัว เก็บของเนาะก็ได้มีการพูดคุยกันอะไรอย่างนี้พี่อ๋อก็บอกว่าเออเนี่ยเราไปในนามบริษัทนะ company trip นะเราก็ต้องแบบแต่งตัวดูดีหน่อยอะไรอย่างนี้ด้วยความที่ว่าเราก็ให้เกียรติเนาะ เราก็ต้องแบบว่าเออแต่งตัวดูดีหน่อยเอ้ยฉันเตรียมเชิ้ตไปดีกว่าอะไรอย่างนี้แล้วก็กางเกงสแล็กอะไรอย่างนี้ฉันก็แบบเออแต่งตัวดูดีหน่อย นี่ก็ <laughs> พอไปถึงสนามบินก็มีคนถามว่าทำไมแต่งตัวใส่เสื้อเชิ้ตไม่กลัวอึดอัดหรออะไรเงี้ยแล้วก็แบบอ๋อก็ต้องแต่งตัวดูดีหน่อยจะได้ผ่านง่ายๆพอไปถึงตม.ปั๊บแล้วก็มั่นใจโอเคถามกี่วันแล้วก็ตอบ5วันมากี่คน29คนอะไรเงี้ยเขาก็โทรยกหูโทรศัพท์ เอาแล้ว ยกหูอะไรเนาะวะสักพักหนึ่งก็โดนเชิญเข้าไปในห้องคนแรกก็ไปนั่งเอาแล้ว อะไรเนาะคือตอนนั้นคิดสภาพแบบว่าเป็นห้องกระจกแล้วต้องไปนั่งนอนอยู่ในนั้นฉันจะต้องได้นอนในนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนในหนังอ่ะกลัวแบบตื่นเต้นมากสักพักหนึ่งรู้สึกชื่นใจเพราะว่าพี่แต่ตามมา <laughs> พี่แต่ตามมาต่อมาพี่พศค่ะ แล้วก็พี่ตาลค่ะโอ้โหโอเคก็มีเพื่อนแล้วค่ะ ก็รู้สึกว่าชื่นใจนิดนึงแล้ววันนี้เขาก็เลยถามว่ามีเอกสารอะไรไหมอะไรเงี้ยก็เลยหยิบเอกสารไปให้เขาดูก็เลยรอดมาได้ ต้องขอบคุณประสบการณ์ดีๆแบบนี้จากเฮียและซอนะคะขอบคุณนะคะ ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเรา หากเธอหัวใจยังว่าง จะคอยขัดถู ห้องใจมิให้ดำด่างหนักเบาฉันเอาทุกอย่าง แล้วถ้าเธอสั่งมา ถ้าเป็นพระเอกในหัวใจเธอ เชื่อไหมเรา กี่ปีไม่มีนี่นะ ถ้าหากสมหวัง ได้ร่วมเดินทางดังว่า ดอกรักจะบานชูช่อ วันและคืนสดชื่นสุขสม ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนเลยครับ
บอกได้เลยนะครับเนี่ย
<laughs> อ๋อนี่เพื่อเตรียมมาเพื่อเปิดหมวกเผื่อไม่ได้กลับใช่ไหม
จะไปเอาเลทพอดี
ไปเต้นเปิดหมวก
ผมไม่ได้ร้องนานแล้วนะครับถ้าไม่พอก็ขออภัยด้วยนะครับ ผู้ชายคนนี้ อยากเป็นคนดีของเธอ บอกย้ำในใจเสมอ จะดูแลเธอให้ดีอ้าวโฆษณาครับ โอ้ย
พี่ใจกำลังฟินแล้ว
ประมาณนี้ครับ
ผู้บ่าวร้องเพลงให้ โฆษณา
โอ้ย
ใจกำลัง
ผู้ชายคนนี้ อยากเป็นคนดีของเธอ บอกย้ำในใจเสมอ จะดูแลเธอให้ดีที่สุด แต่เส้นทางฝันสองเรานั้นเหมือนทางชำรุด อาจมีบางครั้งสะดุด ที่อยากให้เธอเข้าใจ เลิกงานกินเหล้า เรื่องเมายอมรับมีบ้าง
มีบ้าง
กลับดึกบางครั้ง
โอ้ย
เธอบ้างเพราะงานบางคราว
เลือกเพลงเข้ามากเลย
ให้เธอต้องทนฟัง ข่าว นอกกายมีบ้างอย่างเหงา แต่ไม่เคยนอกใจสักที ผู้ชายคนนี้ ยังเป็น คนดีของเธอ
ใจก็ร้องเพลงบอก
ผิด
ใจ
ไปบ้างยามเพลอแต่ใจเธอนั้นยัง คงที่ รักอาจมีมันแต่ไม่มีวันพรากใจดวงนี้ ทุกอย่างต้องไปได้ดี ขอเพียงแฟนที่เข้าใจ ครับขอบคุณครับ ไม่ได้ร้องนานแล้วครับ
สุดยอด
เหมาะกับผมไหมครับเพลงนี้
แต่งเองหรือเปล่าเพลงนี้ เพลงนี้แต่งเองหรือเปล่า
กระต่ายกับเต่าดอกแดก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 กระต่ายกับเต่าดอกแดกดอกแดก
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โกเทมบะ Premium Outlet นะคะ ก็คือเป็นสถานที่เอาไว้สำหรับขายของ outlet เหมือนบ้านเรานั่นแหละ แต่ว่าเขาจะ ถูกแล้วก็พรีเมียมกว่าบ้านเราใช่ เป็น outlet
ยี่ห้ออะไรไม่รู้ตอ
ตอต ทอ
ไม่รู้เขาเรียกกันยังไงอะ
TODS
แบรนด์อะไรอย่างเงี้ย เราไปกุชชี่
Alexander Wang
กุชชี่ด้วย
เดี๋ยวเรามาศึกษาก่อนนะคะว่าแผนที่ว่า มีแบรนด์อะไรบ้างมันอยู่ที่ต่างประเทศเลยอ่ะ
ก็อยู่ที่ต่างประเทศครับพี่
ยังไม่ได้ออกจาก outlet เลยจ้า แต่ตอนนี้อยู่โซน food bazaar มาหาอะไรกินพักช้อปปิ้งแป๊บนึง เมื่อกี้ซื้อรองเท้า7คู่ อย่างเลิศเหมือนได้ของขวัญวันเกิดนั้นเรากำลังหาว่าจะกินอะไรดี กำลังฝอยกันอยู่ สรุปแล้วได้กินราเมงจ้า
แต่น้ำซุปอร่อย
แต่ราเมงอันนี้เลิศมากบอกเลย แม่กินราเมงเหมือนกัน ทุกคนกินราเมงค่ะ วันช้อปปิ้งนะคะ จะเห็นหน้าตาทุกคนเบิกบานบานบานนะคะ นี่ค่ะ บาน
ไม่ได้เบิกบานค่ะหน้าเหี่ยว
หน้าบานอยู่แล้ว ใคร
ฮะไปหน้าบาน
น้องน้อง ไปไปไป
คุณนะพอแล้ว ไม่คุณต้องพอแล้วก็คือเหมือนกับว่า รองเท้าเราหยุดซื้อได้แล้ว
มีคนบอกว่าลุคนี้เหมือนโค้ชอานนท์ จริงหรือเปล่าโค้ชอานนท์
จริง
โอเค ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ย่านกินซ่าค่ะ เป็นย่านขายของไฮโซอะไรอย่างนี้ แล้วถ้าเกิดเปรียบไทยๆก็จะเหมือนแบบเกสรพลาซ่าอะไรอย่างนี้โอ้ยแบบเลิศมากบอกเลยคนที่นี่ มันดูไฮโซดูแบบดูมีเงินน่ะ เป็นแบบเสื้อผ้าแบรนด์เนมอะไรอย่างนี้ เมื่อกี้เราไปร้าน GU มาของถูกมาก เสื้อยืดตัวละ 590 เยน นี่ก็เจ๊จ่ายเงินให้เราเกือบ 20,000 เยนนะคะ ฉันได้ไปประมาณ 10 ชิ้นอะ ดูสิ อะไร ชาบูเซน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ TOKYO คือเสียงสูงมากตอนนี้คือเมามากอยู่กับผู้ชายด้วย
ไป พี่ไปเดี๋ยวเราไม่ถึงเราไม่ถึง
โอเคไปเราจะไปไหนคะ
เราจะไปที่ดองกี้กันนะฮะ
ดองกี้มีอะไรดี
มีอะไรครับพี่ปุ๋ย
ดองกี้ที่เป็นลาหรือเปล่า
<laughs> อะไรนะคะ
มีหำ
ว้ายหำปลอมมาหำปลอมคืออะไร
หำปลอมก็คือ ฮะ
มีจิ๋มปลอมไหม
มีเลยพี่มีหำก็ต้องมีจิ๋ม
<laughs> มันของคู่กันตอนนี้คือแบบบรรยากาศเลิศมากคือหนาวมากมือเย็นมือแบบมือแดงมากบอกเลยเนี่ย เห็นไหม
แต่ยี่อะไรก็แบบ
เนี่ยตอนนี้กำลังไปนะคะดองกี้เราจะไปดองกี้กัน หรือจะไปดูว่าน้องจ๊อสแจ๊สบันเทิงศิลป์จะซื้ออะไรไปนะจ๊ะ
หำปลอมชัวร์ครับผม
ตอนหาที่ฉี่ไม่ได้มาถึงดองกี้อะไรปวดเยี่ยว
อะไรอ่ะ199 เยนอะไรอ่ะ
นั่นไง ก็ซิล่าอยู่ข้างบนนั่นก็ซิล่าก็ซิล่าอยู่นั่นอ้าว คือมาถึงดองกี้แล้วก็ไม่ได้ซื้อของเพราะปวดเยี่ยวมากน่าจะเยี่ยวที่โรงแรมแล้วก็จบ มันไม่มีห้องน้ำอ่ะเราไม่รู้จักอ่ะเย็นมากบอกเลย เป็นไงฮะ อีมอสอีมอสเป็นไง ปวดเยี่ยวไหมมึงอ่ะ
โคตรเลยพี่ตอนนี้
เดินเร็วๆสิ
ประมาณ15
15อะไร
10 นิ้วอ่ะใหญ่มากแล้ว
15เซน หดแล้วตอนนี้
ฝากไว้ใครทุกคนแล้วกัน
โอ้ยเฮ้ยคลิปนี้แท็กพลอยว่ะคลิปนี้แท็กพลอย เฮ้ย อะไรนะพลูโต อะไรวะพลูอะไรวะ
พลอยพัตร
ร้อยพัดตก
พลูโอ้ย ออกเสียงยากมากตอนนี้พาน้องมอสมาเลือกของให้เมียค่ะ น้องเกมเลือกของให้เมียหน่อย
ไม่มีเมียครับไม่มีเมียครับไม่มีเมียครับ
ไม่เมียน้องเกมจะให้ใส่อะไรคะ
ถ้าเป็นผมผมจะให้ใส่ชุดนักเรียนแล้วกัน
เรียนอันนี้ไงมาแล้วอันนี้ชุดนักเรียนมาแล้วทำไมถึงมาสายอ่ะขอเสียงหน่อย
ทำไมถึงมาสาย
ทำไมมาเรียนสาย
ดูหลายรอบ <laughs> ไม่ได้ดูรอบเดียวอันนี้ เอา cover เก่งไหมให้เมียใส่ชุดกอซิล่าเนาะแล้วตัวเองก็เป็นอุลตร้าแมนนี้เหรอ
คือบอกคาซิล่าคือ คิงกิโดล่า
เอ้ย
มังกรสามหัว
ร้อนแรงร้อนแรงว่ะ
มังกรสามหัว
ใครกินเนื้อ
ไม่ผมไม่รู้แต่ว่าผมไม่กินก่อน
ดูเขาใส่แล้วน่ารักอ่ะดูดิ เออ ใส่ถ่ายรูปแล้วก็ไม่เอา <laughs> อีเกมก็จะรู้ไหมกูเดาๆอยู่
ไม่รู้หรอก
ไม่รู้หรอก
ก็คือใส่ไปงั้นแหละก็คือใส่แบบเท่ๆ
แล้วก็ไม่เอา
ไม่เอาวาง
นั่นน่ะวาง
ขี้ก็ทิ้งเหมือนเดิม
รู้หรือเปล่าว่ารักติดไซเรน ไม่รู้ไม่ใช่เหมือนว่าเขาน่ะรู้หรือเปล่า ไม่รู้ใครร้องเพลงรักติดไซเรน
ใครร้องเพลงไอ
ไอกับใครไอกับใคร ไอกับแพร
ไอกับแพร
แพรอะไร
แพรรี่หรือเปล่า
ไอยังไม่เลือกอีกยังไม่ได้อีก
เยอะพี่ผมชอบไม่
อะไรอีก
เดินไปก่อนเลยเดี๋ยวผมตามไปเดินไปไหนกันข้างในใช่ปะ
ข้างใน
โอเคเดี๋ยวผมตามไป
ไป
เลือกของให้ใคร
ให้ตัวเองแล้วก็ให้พลอยครับ
กูขี้เดียด ไปดีกว่าคุณบูมสวัสดีค่ะคุณบูมซื้ออะไรคะ โอ้โห ฝากใครคะเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยอ่ะ
ฝากผัวค่ะ
อุ้ยผัวคนเดียวเหรอทำไมเยอะจังเลยผัวกินขนาดนี้เหรอ ผัวมีกี่คนคะ
3
อุ้ย กูเดี๋ยวกูแท็ก สวัสดีเซเลบสาวค่ะวันนี้ซื้ออะไรคะ
ซื้อหำปลอมค่ะ
อุ้ยไหนหำน่ะ
ซ่อนไว้สิคะเดี๋ยวเขาจะด่า
อุ้ยเขาจะด่าทำไมไม่ด่าฟรีสไตล์ที่เนี่ย นี่ซื้อไปฝากผัวไหมคะเนี่ย กูเห็นซื้อมาน็อก
ซื้อไปแดกเองค่ะ
ผัวกี่คนพูด
23 คน
นี่เยอะกว่านี่3 คนนี่23
เขียนป้ายหน้าลิฟต์เลยว่าไม่มีห้องน้ำ
ไม่มี
ภาษาไทย
ได้แล้วบ้างคะเนี่ย
เยอะแยะเลยค่ะ
ว้าซื้อไปฝากใครคะ
ซื้อฝากเพื่อนค่ะ
เพื่อน
เพื่อนค่ะ
หรือ
เพื่อนสาว
นะคะนี่อยู่ตรงไหนนะคะ
อันนี้อยู่ประมาณชั้น2
ชั้นสองเหรอคะ อุ้ยตายแล้วน้องแพนเอากี่อันคะเอากี่อัน
อุ้ยไม่รู้เพิ่งรู้นี่แหละพี่จอร์ด
มันคืออะไรคะ
ไม่รู้
แอปใส่แอปใส่ ดูนี่อะไรเนี่ยเครื่องนวดหรือเปล่านวดหน้าเหรอ คนรถมาชั้น3บอกเลย
จริงเหรอ คนหรืออะไร
ของ
ของใช่ไหม
ได้อะไรแล้วบ้างคะเนี่ยอุ้ยเยอะแยะมากมาย
ไปซื้อนะคะอันเนี้ยวิตามินซีนะคะ
ฝาก ใครคะ
จะไปเรียกหน่อยเด้อ
ไปไหน
แบตจะหมด แบตมือถือจะหมด
เอาเหรอ
ไปตรงไหนเซ็กทอยอ่ะ
เซ็กทอยอยู่ชั้นข้างบน
ไป
ไป
เซ็กทอยอยู่ไหน
แม่จะไปจริงเหรอ ว้าว ไป sex toy อุ้ย
จะซื้อไข่สั่นค่ะ
แม่ ว้ายพี่ออทำไมพี่ออดูตื่นเต้นจังเลยคะ
อ๋อวันนี้เราจะเอาอ่ะ sex toy กลับบ้านอันเดิมเก่าแล้วผ่านหมด
ว้าย เปิดคลิปบ้านเราก็มาแม่
หลุบจ้ะ
หลุบ <laughs>
อะไรลูก
พี่แมวขอความเห็นนะคะ
รับไม่ได้
นี่คืออุ้ยสำหรับเธอ
ไป จริงเหรอ
จริง
เฮ้ย
นิ้วสั่นปะ มีไข่
รับไม่ได้จริงๆอยากลงไปข้างล่างแล้ว
ไหนเลือกซิเลือกสักอันหนึ่ง อันนี้เหมาะกับพี่แมวมากเลยหลังข้างหลังข้างหลังข้างหลังโอ้โห
รับไม่ได้รับไม่ได้
อันนี้ล้างได้
แล้วทำไมมันเล็กจัง
500 เองอ่ะ500 เยนเองเหรอ
ใช่อันนี้คือซื้อ
อันนึกว่าใช้ครั้งเดียว
ที่เขาซื้อฝากกันไงไม่มันสามารถล้าง
เอาทำไมมันรูเล็กจังอะ
มันต้องแกะออก
ไปดูเลยคะ
จะบอก
พาไปดูไข่ตันหน่อยครับ
ข้างบนค่ะ
ไป
ว่าอันนี้อร่อย
ฮะ
เนี่ย
งั้นเอามาจัดมา
แต่ก็ไม่รู้ว่ารสชาติ
โอ้ 500 เหรียญไอ้500ยูเยน
เอามาให้ผมมัน เท่าไหร่
ไม่รู้ คนจริงอ่ะ
ครับ
อันไหนคะอันไหนเดี๋ยวอันนี้สั่นไหมคะ
อยากจะให้ดูความสั่นนะครับ
โอ้สั่นนี่สั่นมาก อันนี้เลเวลไหนคะ
10
10หรือว่าเลเวล1
นี่แต่สั่นจริงสั่นจริง
สั่นนี่ใช่ไหมเออมือสั่นมือสั่น
ดูดิ
สั่นได้แบบนี้เปล่า
โอ้โหแม่งโคตร
ลิ้นรัวลิ้นรัวนวดหน้าเครื่องนวดหน้าเครื่องนวดหน้า
มีคนเอาแบบเอามาลองจริงๆป่าวะ
ไม่รู้
แบบจุดแบบ
ก็น่าจะมีแหละมั้ง
น้ำกูไปโดนหน้าตัวเองเนี่ย
เออเค็ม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 
แบบว่า โอ้ยโอ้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  นี่
เออเลิศ อันอื่นสิอันนี้นี่อันนี้
อันนี้ไม่ได้ อันนี้แบตหมด
นั่นไงหมุนหมุนหมุนนี่
เฮ้ยได้อยู่ ไปสู้กันสู้กัน
นี่นี่นี่
อันนี้ได้แค่
นี่อะไรวะพี่
มีไฟด้วย
กินปองแบบ
ขึ้นอันนี้ขึ้นสู้กัน
พี่ดูอันนี้แบบน่าซื้อมากเลยมีนางเอกให้ด้วย
ไม่มีส่วน มีนางเอกให้ดูว่าเป็นหน้าแบบนี้ของจริงของคนนี้
นี่ เนี่ย เป็นผมผมก็ซื้อนะ
คือต้องเลือกหน้า
สแตมป์รูปนั้นมาเลยใช่ไหม
ใช่ดูนี่มีลายเซ็นด้วยเห็นไหม
แบบคนนิ่ง
โอ้ยคลิปนี้จะลงได้
ครับโอ
มีแต่นม้
ยเนี่ยครับของคนนี้ครับเป็นแบบนี้นะครับแหม
เลิศมากเลยแม่
皆さんも船長の方は15分くらいは覚えておいてくださいね。では私のシャープに到着です。で、私が合図をしたら皆さん一斉に。